ขับเสภาเณรแก้ว3 วัน 3 คืน เอ้ย คลานั้นจึงชมเจ้าเณรแก้ว รุ่งปัจจุสมัยแล้วก็คลองพาประสา เทน ออกจากวัดนอกบ่อริวอเวน เจ้าเนนก็บิณฑบาตเข้ามา พลัน ครั้นว่าบิณฑบาตเข้ามาแล้ว เจ้าเณรแก้วกลับวัดฉัน จังหัน ครั้นว่าฉันเสร็จก็หลับพลัน ตื่นขึ้นเนนั้นก็ฉัน เพน ครั้นว่าฉันเสร็จก็หลับไป ลุงปัจจุสมัยแล้วก็คล้องผ้าประสา เทน ออกจากวัดนอกบ่อริวอเวน เจ้าเนนก็บิณฑบาตเข้ามา พลัน ครั้นว่าบิณฑบาตเข้ามาแล้ว เจ้าเณรแก้วกลับวัดฉัน จังหัน ครั้นว่าฉันเสร็จก็หลับพลัน ตื่นขึ้นเนนนั้นก็ฉัน เพน เอ้ยครั้นว่าฉันเสร็จก็หลับไป รุ่งปัจจุสมัยแล้วก็คลองผ้าประสา เทน ออกจากวัดนอกบ่อริวอเวน เจ้าเนนก็บิณฑบาตเข้ามา พลัน เอ้ยครั้นว่าบิณฑบาตเข้ามาแล้ว เจ้าเณรแก้วกลับวัดฉัน จังหัน ครั้นว่าฉันเสร็จก็หลับพลัน ตื่นขึ้นเนนนั้นก็ฉัน เพน